หนึ่งวันแม่งมีคนปล่อยเพลงเป็นพันเพลง
ก็จริง
อืม
สัปดาห์เนี้ย
อืม
ถ้ามัน
ไม่มาม้วนเสื่อเลยไปทำเพลงต่อไปเลย
อืม
อายุเพลงตอนนี้มันก็วัดกันเหมือนหนังเข้าโรงอ่ะ
ใช่
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss
เราจะเอาใต้โต๊ะของเราเนี่ยมาให้คุยเรื่องแต่ละวงการ
ครับ
เออ
ซึ่งวันนี้มาเป็นวงการเพลงคำถามแรกวัยเด็กของโอ๊ตกับการเข้าวงการเพลงมันมายังไง
ผมเรียนรังสิตแล้วผมประกวดแจ๊สได้แชมป์ประเทศ
มหาลัย อ่า
อืม
พอผมได้แชมป์ประเทศเสร็จปุ๊บอาจารย์ที่มหาลัยอ่ะก็ให้ไปร้องเพลงตอนแรกร้องเพลงคำสาปก่อน
อ่า
พอร้องเพลงคำสาปจบปุ๊บก็ประกวดอีกอีกงานหนึ่งเป็น
อืม
อืม
เป็นงานประกวดดนตรีระดับอุดมศึกษาแล้วก็ได้แชมป์ประเทศไทย
อ่า
พอได้แชมป์ที่สองเนี่ยก็มีอาจารย์วีระหรืออาจารย์แซกอ่ะเขาเป็นหัวหน้าภาค music production อยู่ที่รังสิต
อืม
เขาทำงานที่นี่เขาบอกผมว่าสนใจร้องไกด์ไหมก็เลยเขาบอกว่าจริงๆแล้วร้องไกด์เนี่ยมันคือการที่เราเอาเพลงกับเสียงเมโลดี้ตุ๊ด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 กับเนื้อเพลงอ่ะ
อืม
ลองให้เป็นเพลงก่อนนักร้องเขา
มา match กัน
อืม
ฟังจะได้แกะง่ายขึ้น
อืม
อ่า
ซึ่งคนร้องไกด์ส่วนใหญ่ต้องร้องเก่งก่อนนะ
ฉะนั้นวิธีการ
ร้องเก่ง
ใช่ไหม
ต้องร้องให้ได้ทุกอย่าง
อืม
สมมติเพลงนี้อาร์
อืม
แอนด์ บี ครับร้อง อาร์ แอนด์ บี เพลงนี้เพลงร็อกครับร้องเพลงร็อกครับเพลงนี้เพลงป๊อปร้องเพลงป๊อปครับ
อ๋อ
ก็เป็นอาชีพหนึ่งไหมเป็น
ร้องได้กว้าง
เป็นอาชีพครับพี่แต๊ก
อาชีพหนึ่งไหม
อ่า
เพลงแรกที่ผมไกด์คือ อุบัติรักข้ามขอบฟ้าเพลงแรกชีวิตผมเลย
เหรอ
บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็จบเนี่ยเพลง
เออ อ๋
ไกด์ให้ก๊อ
ๆนานมาก
อ
ฟไม้ไกด์มาปุ๊บเขาต้องให้ผู้ใหญ่ฟังให้พี่ตี
นานมากละ
อ่า
ฟังผู้ใหญ่ก็จะได้ยินเสียงผมตลอดไง
อืม
เพราะมันต้องเป็นงานชิ้นใหญ่เท่านั้น
อ่
อ๋
แทบจะทุกศิลปินน่ะเราก็
า
เขาก็ได้ยินบ่อยๆ
ต้องร้องไกด์ให้ก่อน
อ
ก็เริ่มจากเพลงเดียวก็เป็นห้าเพลงเป็นสิบเพลงเป็นยี่สิบเพลงเป็นสามสิบเพลงเขาเอ้ยเสียงไอเด็กคนนี้น่าสนใจก็เลยเรียกเข้ามาเซ็นที่แกรมมี่
มันมันบอกได้ไหมว่าแบบ
อืมอืม
อืม
ร้องไกด์มัน
เออ
budget เป็นไง budget
ค่าตัว
เอ
ตอนนั้น่ที่ปราโมทได้
อตอน เอ่อ
นับเป็นเพลงปะ
ถ้าผมจะไม่ผิดนะพี่ไกด์จะได้ สองพันห้าร้อย
ต่อหนึ่ง
เพลงละ
ต่อเพลงต่อเพลง
เพลง
ตอนหนึ่งเพลง
แล้วคอรัส
คอละ สามพัน
แล้วเคยมีเพลงไหนมาที่รู้สึกว่าเราร้องไกด์ได้ดีกว่าศิลปิน
ไอ้นี่คำถามดีไอ้เนี่ยไอ้นี่มันอัจฉริยะ
<laughs> คำถามดีคำถามดีเออ
อย่าด่ากูนะ
บางเพลงผมจำไม่ได้ด้วยว่าผมร้องไกด์ไปหรือ
คนร้องไกด์อ่ะ
อ่า
อ๋อมันเยอะเหรอ
ว่า เยอะมากวีกับเพลง
อ่ะอย่างอย่างก็ไม้ก็ทั้งอัลบั้มป่ะหมายถึงว่าหรือเขาแค่ซิงเกิลที่เขาเน้นเน้น
ไม่ เอ่อเพลงเดียวแต่แต่พอหลังจากก๊อปไมค์ก็ได้ไปเป็นอัลบั้ม
เพลงโปรโมทอะไรอย่างเงี้ย
Refill by ณรงค์วิทย์อัลบั้มนั้นเจ็ดเพลง
อ่าเงิน
ยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำของอัลบั้มป๊อปปองกูล
อ่า
สี่เพลง
อืม
เอจีลากอทีนี้มารัวเลย
อืม อ่า
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ในฐานะนักร้องไกด์ ยี่สิบกว่าแล้ว
อืมอืมอืม
อืม
จะสามสิบแล้วตอนนั้นน่ะยี่สิบเจ็ด
อืม อืมอืมอืม
อืม
ยี่สิบแปดแล้วมั้ง
อืมเพราะว่าเราใช้เวลาร้องไกด์ที่เป็นนักร้องไกด์อยู่ก็กี่ปี
รอซิงเกิลอย่างเดียว
ผมเป็นนักร้องไกด์อยู่ประมาณสองปีครับ
อืมแต่ก็ได้เรียน
โอ้
สองปี
จบมาแล้วก็มาเป็นนักร้องไกด์แล้วสุดท้ายก็เริ่มได้มาเซ็นสัญญาเป็น
สองปี
อืม
ศิลปิน
ใช่ครับ
อืม
เพลงพี่เบิร์ดไอ้ฉันเจ็บทุกการกระทำนั่นมึงก็ไกด์ฮะ
ใช่ผม
ด้วย
อืมอืม
กูไกด์
โหก็ชอบมันเลยวะ
ฉันเจ็บ
อืม
ชั้นเจ็บชั้นเจ็บ
ในฐานะนักร้องไกด์พอมันได้ยินศิลปินที่เป็นเจ้าของเพลงเขาร้องออกไปอ่ะเราเรารู้สึกไง
ในเพลงนี้แม่งคุ้นจังวะ
อ๋อเคยร้อง
ทำไมกู ทำไมกูฟังครั้งแรกกูร้องได้หมดเลยวะ
อ๋อเหรอ เออเออเออ
มันจะมีอย่างเงี้ย
เพราะลืมไปแล้วว่าร้องไป
แต่ลืม
มันจะมีอย่างเงี้ย
แล้ว
ไปแล้วว่าไกด์ให้ไป
มันจะมีเออมันมีขับรถขับรถแล้ววิทยุเปิดแล้ว
เออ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 
ทำไมร้องได้วะ
ฉันเจ็บ
เออ
ทุกการเอ้ยทำไมกูร้องได้วะ อ๋อกูไกด์
อ๋อ
มันอัดมาหลาย
คือมันไกด์แล้วกว่าจะไปถึงศิลปินกว่ามันจะออกกว่ามัน
อ่
อืม
จะอะไรมันใช้
า
อืม
เวลา
อืม
อีกเป็น
ใช้เวล
อืมอืม
ปีอ่ะ
าแล้วบางทีเราทำเยอะๆอ่ะเราลืมไปแล้วด้วย
เออ อืมอืม
ว่าเราไกด์ไป
อืมอืม
อย่างอย่างพี่แหนมรณเดชเพลง แค่เพียงนับสายตากันเท่านั้น
อืม
สุภาพบุรุษจุฑาเทพอ่ะ
อืมอ่าอ่า
อ่าเทปก่อนคอน
อ่าอ่า
ก็มานอนก็เห็นภาพเธอวนเวียน
อืมอืม อืม อืม
ผมไกด์ไป
อ่า
แล้วผมก็ลืม
เออ
ผมไปเจองานแกงานงานรถยนต์อะไรไม่รู้สักอย่างเปิดตัวไม่รู้เดินมาผม
เออ เออ
เฮ้ยโอ๊ตเออไอเพลงนั้นที่ไกด์พี่ชอบมากเลย
เออ เออ
อ๋อ
กูยืนงง
เพลงอะไรวะ
ผมเคยผมไกด์ไกด์อะไรพี่
<laughs> จำไม่ได้
ผมไกด์อะไรพี่เหรอพี่
เออ
ยืนยื้อกันอยู่ห้าทีเหมือนกัน
เอ้ยเพลงนั้นไง
เพลงนี้ไงไอ้โอ๊ตเพลงนี้ไงโอ้รอพี่โอ้ขอบคุณที่ชอบครับพี่ ลืมลืมมีเรื่องตลกกว่านั้นอีก
อ่ะ
ผมไกด์ให้พี่เบนชลาทิศ
อืม
อืม
เพลงของเพลงของสินค้าอย่างหนึ่ง
อ่า อ่า
อ่าอ่า
รักคำโตโต
อ่า
อ่า
พี่เบน
เออ
กับลุลา
ร้องกับพี่ลุลา
อ่าใช่
ผมไกด์พี่เบนและผมก็ไกด์พี่ลุลาด้วย
อ่า
เพราะนักร้องหญิงมาไม่ทัน
คุณไกด์คุณไกด์คีคีผู้หญิงด้วยเหรอ
ผู้ชายผู้หญิง
คี
ผมก็ไกด์เป็นเสียงพี่ลุลาไป
อ๋อ
เฮีย
พี่ลุลายังตลกอยู่เลย
<laughs>
ในระหว่างนั้นผมนั่งอยู่ข้างนอกพอพี่เบนอัดเสร็จผมก็คือเขานัดไปคุยงานเรื่องเกี่ยวกับเพลงอะไรไม่รู้ว่า
อืม
พี่เบนกลับไปก่อน
อืม
ผมก็ไปถึงก็นั่งสักพักหนึ่งพูดโปรดิวเซอร์เดินมาเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
มานี่หน่อยดิมานี่หน่อยดิมึงไกด์อะเพลงเนี้ยใช่ใช่พี่เฮ้ยมึงเดินเข้าไปห้องอัดหน่อยดิพี่เบนแม่งลืมร้องคำหนึ่งว่ะ
เฮ้ยแล้วหายไปไหนวะคำนึง
ทุกวันเนี้ยใน master อะมีอยู่คำหนึ่งเป็นเสียงผม
คำนั้นคือเสียงคุณ
จริงเหรอซ่อมเห
เฮ้ย
คำเดียวเลย
รอ
ไม่มีใครรู้ แล้วไม่ได้ร้องเป็นคำร้องเป็น
โอ้โห
อันนี้คือเสียงผม
เข้าไปฮื้อเหรอ
พี่เบนไม่รู้
นี่ไม่เป็นจุดนี้ไม่เป็นตามตามไหม
พี่เบนผมพี่เบนจำไม่ได้ด้วยว่าร้อง
ใช่อะไรก็หายไปท่อนหนึ่งอะหายไปคำ
แล้วเสียงเสียงเขาใกล้เคียง
ใกล้เคียง
เขาอาจจะ
ใกล้เคียงใกล้
กัน
จำได้
เคียงใกล้เคียง
โซแอนดี
ไอ้ที่เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้พีคมากเลยไม่ไม่ค่อยมีคนรู้นะ
อ่าอ่า
คุณมีใครที่แบบมันร้องยากแล้วเดิน
ไม่ไม่มี
ร้ายมาก
เสียงสูง
ร้องยากแต่เรารู้สึกว่าเกรงคือไกด์พี่เบิร์ด
อ๋อ
เพราะรู้สึกว่านี่คือ legend
อ่า
ใช่
ไง
อ่
อ่าอันนั้น
ไอดอลนะ
เราเราไม่
legend legend
า
รู้ว่าแบบเชี่ยเขาจะชอบ
อ
อืม
เสียงเราไหมวะ
อุ้ย
ืม
แต่ความน่ารักของเรื่องของพี่เบิร์ดนี่ก็มี
อืม
แล้วก็ไปกินข้าวโฮยูข้างล่าง
อ่าอ่า
อ่า
นั่งกับพี่ฟองเบียร์
อ่า
นั่งนั่งอยู่ปุ๊บพี่นกน้อย
อืม
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดมานี่มานี่เราไปจูงมือพี่เบิร์ดมาเรานั่งอยู่ในโฮยูเฮ้ย
อ่าอ่า อย่าพี่เบิร์ดเดินมาเหรอพี่เบิร์ด
เฮ้ยตกใจไหมใจเหรอ ไอ้เหี้ยนั่นคือครั้งแรกเลยผมว่า
ใช่ เออ
นี่ไงโอ๊ตไงที่ร้องไกด์ให้เราที่เสียงเพราะๆเนี่ยเนี่ยน้องโอ๊ตไง
อ่าอ่า อ่าอ่า
แม่งโคตรเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับเราเลย
จริงนะใช่ใช่
แต่เขาเป็น
อ่ะแบบ
ใช่ใช่
คู่ที่น่ารักมาก
แล้วเขาบอกมารูปมา
จริง
อืม
ถ่ายรูปกันโอ้โหน่ารักแบบ
พี่เบิร์ดน่ารักพี่นกน้อยก็น่ารักมาก
คือถ้าใครได้ได้เจอพี่เบิร์ดที่ตึกอะก็จะเป็นอย่างเงี้ยคุณโอ๊ตนี่อยู่ในวงการเพลง
ใช่
ฮะ
มาก็ยาวนาน
อืม
เจอจุดเปลี่ยนอะไรสำคัญสำคัญในวงการบ้างที่โอ๊ตปราโมทย์ต้องผ่านมา
ผมบอกเลยเยอะโดนแย่งเพลง
เฮ้ย
เฮ้ยแย่งเพลงในความหมายคือไงวะ
อัดแล้วอ่ะแล้วก็มาอีกอาทิตย์นึงมาบอกว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงของศิลปินคนอื่นแล้วนะ
แล้วอยู่ดีเพลงนี้ก็กลายเป็นของศิลปินคนอื่น
ได้เหรอ
เฮ้ย
นี่
ส่วนใหญ่เขาทำกันไหม
ส่วนใหญ่ไม่ควรทำพี่ โทษทีนะ
อ๋อก็จะโอเค
เอ็ม พี สาม ตอนนั้นโอ๊ตมาเป็นศิลปินยัง
เป็นแล้วแต่ผมไม่มีอัลบั้มผมมาอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างระหว่าง
ยุคแวมไพร์
เอ็ม พี สาม กับกับโซเชียลพอดี
อ่า
อืม
เป็นยุคเป็นยุค YouTube
จนมาถึงยุคที่เป็นปัจจุบันที่เป็นสตรีมมิ่งส่วนตัวชอบวงการเพลงยุคไหนมากที่สุดครับบอสครับ
อืม
ผมว่าแต่ละยุคมันมีเสน่ห์ต่างกัน
อืม
อืม
ซึ่ง ทุกวันนี้เรายังฟังเพลง เก้าสิบ แล้วก็รู้สึกมันเป็น time machine อะเฮียโหยเพลงนี้กูเคยฟังกับไอ้เพื่อนคนเนี้ย
อืม
ในหอนี่แม่งสนุกมากเลยว่ะ
มันจะมีภาพเก่าๆภาพ
เออ time machine จริง
มันจะมีภาพ
เก่าๆ
รู้สึกงี้จริง
มันจะมีภาพความรู้สึกเรานะตอนเราอกหักหรือ
อืม จังหวะไหนชีวิต
ใช่
ใช่
ตอนอะไรเงี้ยโอ้โหยิ่งขับรถคนเดียวนะแล้วเพลงพวกนี้ขึ้นมานะแม่งจะทำให้เรา
อืม
ขนลุกอ่ะ
แล้วยิ่งยิ่งถ้ามาจากวิทยุนะมัน
ใช่
ใช่
จะแบบ
ใช่ใช่
พีคสุด
ใช่มัน
ซีนนั้นวันนั้นมาเลยช่วง
ใช่
อืม
เวลานั้น
ผมว่าอันนี้คือเสน่ห์ของยุคสมัยก่อนแล้วก็
อ่า
อืม
คนเข้าถึงศิลปินยาก
อืมอืม
อืม
มันเลยทำให้ choice มันน้อย
อืม
choice มันน้อยเนี่ยศิลปินไม่ว่าจะเป็นเบอร์ไหนปล่อยมามีโอกาสที่จะ success สูง
อืม
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้มันความเปลี่ยนแปลงคือทุกคนแม่งเห็นศิลปินได้แค่
อืม
เห็นง่าย
คลิกเดียว
อืมอืมอืม
อืม
ทีนี้ชื่อเสียงก็จะถูกกระจายมากขึ้นในปริมาณมากขึ้นแล้วก็คนสามารถเลือกดูได้มากขึ้น
อืม
ปัญหาอย่างเดียวตอนนี้คือคุณจะทำไงให้คนเหล่านั้นยังอยู่กับคุณอยู่ที่ไม่ดูแป๊บเดียวแล้วไป
อื
เพราะคนเบื่อเร็วเ
อืม อืม
มอืม
พราะมีอะไรให้ดูเยอะ
อืม
อายุเพลงสมัยก่อนเพลงนึงปล่อยมาแม่งสามารถทำได้หกเดือนเลย
โอ้จริง
ใช่
บาง
หรือบางเพลงแม่งอยู่เป็นปีคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธออะ
ร้องทั้งปี
โอ้โหเพลงนั้น
อ่าพี่กบ
ยุคที่ปล่อยออกมา
ยาวมาก
เป็น
พี่
ยาวมาก
ปี
ใช่
แพท
ไม่อาจเปลี่ยนใจเจมส์เรืองศักดิ์อะ
โอ้
มาขึ้นชาร์ตที่นี่อะผมเคยเพิ่งอ่านประวัติอะเป็นเพลงแรกฝั่งนู้นที่มาขึ้นชาร์ตฝั่งนี้อะ
ย ใช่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  ใช่ถูกต้อง
ร้องไห้ทั้งคอนเสิร์ตอ่ะ
ฮอตเวฟ
ถูกต้อง
แม่งอยู่ทั้งปีอะ
ใช่
อืม
เพลงเดี๋ยวนี้หนึ่งสัปดาห์ไม่ถึงด้วย
มันเข้าถึงง่ายเนาะ
หนึ่งวันแม่งมีคนปล่อยเพลงเป็นพันเพลง
อืมจริง
ก็จริง
อายุเพลงแม่งเหลือประมาณหลักสัปดาห์หมายถึงว่าถ้าปล่อยเพลงนี้มาสัปดาห์เนี้ย
อืม
ถ้าไม่รอด
ไม่มาม้วนเสื่อเลยไปทำเพลงต่อไปเลย
โอ้ยนี่คุณพูดเหมือนโปรดิวเซอร์หลายๆคนเลยผมเคย
อืม
อืม
ได้คุยกับพี่ออฟอะ
อืม
บิ๊กแอสอะเขาบอกโหอายุเพลงตอนนี้มันก็วัดกันเหมือนหนังเข้าโรงอะ
ใช่มัน
ได้ไม่ได้
อืม
สั้นมาก
เผลอๆน้อยกว่าอีก
ล่ะ
สั้นมาก
อย่างของของพี่ออฟเนี่ยเขาบอกยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกในการปล่อย
เออ
YouTube เนี่ย
วัดได้เลยเหรอ
ก็วัดเลยว่าเพลงนั้นมาไม่มา
จะรอดไหม
อืมมันถูกแชร์ไปที่แพลตฟอร์มอื่นเยอะ
หลายแพลตฟอร์มอีกเนาะ
อ่านั่นน่ะสิ
หมายถึงว่าแพลตฟอร์ม Spotify เนี่ยคนฟังก็จะอายุช่วงหนึ่ง
อ่า
อืม
คนฟัง JOOX ก็จะอายุช่วงหนึ่ง Apple ก็จะอายุ
อ่า ใช่
มี TikTok อีกนะ
ช่วงหนึ่ง
แล้วก็เอไทม์ฟังฟินก็อีกช่วง
TikTok
ใช
หนึ่ง
เอไทม์ฟังฟิน
ใช่
ใช่
ก็จะอีกช่วงหนึ่ง
ใช
แต่ว่าถ้าเขาเปิดเพลงเราบ่อยๆ
่ อืม
ใช่
มันก็จะพูดแค่ชื่อนี้
ใช่ใช่
เพราะว่าเวลาเราเปิดแล้วเราได้ยินแล้วเราฟิน
เพลงมันจะ
เออเดี๋ยวนี้คนมันกระจายกันฟังใน
ครับ
ใช่
แพลตฟอร์มที่ตัวเองถนัดกันไปละเพราะ
เออ
ยุคนี้บาง
นั้นยอดใดยอดหนึ่งมันอาจจะไม่ได้วัดไม่ได้บอกขนาด
เป็นไปได้เป็นไปได้
ถูกต้องและแล้วก็แล้วก็เพลงเราดังในแพลตฟอร์มเนี้ย
นั้นถูกไหม
ใช่
อืม
อ่า
ก็ไม่ได้หมายความว่าเ
มันก็จะอยู่ในนี้
จะไม่ดัง
พลงเราจะ mass
อ่
ใช่
เพราะว่ามันถูกจำกัดกลุ่มคนฟังแต่ละคนที่เขาช่วงอายุต่างๆเขาก็จะเลือก
า โห
เออก็จริง
แอปที่เขาชอบ
พวกศิลปินยุคใหม่ทำยังไงถึงจะเป็นที่รู้จักได้ง่ายขึ้นการของโอ๊ต
ผมว่าอย่างแรกก็ต้องเก่งก่อนศิลปินสมัยนี้
ยิ่งยุคนี้เนอะ
ที่เขาดังส่วนใหญ่คือจบงานด้วยตัวเองได้คือ
โอ้ยิ่ง
ก็จริง
เขียนเองอ่าทำ beat เองด้วยบางคนแล้วก็
เออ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 
แล้วก็ทำช่องทางปล่อยเอง
อ่า
อืม
อ่าอ่ะโบกี้ไลออน
โบกี้
อืม
กันกัน
เดอะอ่า
ใช่
อ่ะวานเกย
เดอะ
ทอย
ตื้นทอยพวก
ทอย
อืม
นี้คือพอเขาทำงานจบงานด้วยตัวเองได้อ่ะค่ายอ่ะมีหน้าที่แค่เอามันขายอ่ะ
โปรโมท
อืมอืม
และอีกหน่อยผมว่าค่ายมันก็จะเริ่มเริ่มเริ่มเล็กลงแล้วก็เริ่มเริ่มหายหายไปเพราะว่า
ความสำคัญก็น้อยลง
มันจะเป็น home studio ซะเยอะเมื่อก่อนเราจะอัดเพลงนึงแม่งเราต้องเราต้องโหเนี่ยมาอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะต้องมาต้องมาห้องอัด
มาก่อนที่ห้องเงี้ยกว่าจะได้
มาห้องอัด
เอางี้อัลบั้มทีเจแม่งอัดห้องนอนหมดอ่ะ
อืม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 
<laughs> เออจริงคือต้องมีค่ายอ่ะ
ดูดิเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวโทรมาให้กูมาแฉตอนเช้ากูไม่มาแล้วกูง่วงสุดท้ายแล้วแพลตฟอร์มทุกอย่างทุกวันนี้แม่งเป็น
<laughs> เออจริงนะ
free media สำคัญคือมานะ
อืม
อืม
ต้องทำ
อืม
ไม่ไม่ดังทำอีก
เรียนรู้
อืม
ไม่ดังทำอีก
อืม
ห้ามท้อ
ทำอีกเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะ success เองใช่
ทำไปเรื่อยๆ โอเคเออเนี่ยก็เลยต่อเนื่องมาคำถามที่ว่าแล้วค่ายเพลงยังสำคัญอยู่ไหมและในแง่ไหน
อ่าค่ายเพลงยังสำคัญครับ
อืม
แต่สำคัญสำหรับบางคน
อืม
อืม
อ่ะอย่างผมถามทอยเงี้ยถามเฮ้ยทอยทำไมเราเก่งขนาดนี้เราก็ทำเองก็ได้นี่
อืม
ทอยบอกว่าผมเป็นนักดนตรีครับผมอยากทำแค่ดนตรี
อืม
พอเสร็จงานของผม
ไม่อยากจัดการ
ที่เหลือค่ายไปจัดการ
พอ อ๋
ทิ้งตัวเลย
ไม่อยากเข้า
ผมชอบผมชอบ
อืม
อ
format การทำงานแบบนี้เพราะผมรู้สึก
อ่าอ่า
อืม
สบายใจ
อ่า
อืม
เอ้ยโอ้โหเข้าใจเลยมันมันเออมันพูดแค่นี้เราเข้าใจเลยเหมือนมีอาหารแล้ว
ไม่ต้องไปชนกับใคร
อืม
ที่เหลือเขาไปทำหีบห่อให้สวยงาม
อืมแพ็ก
อ่า
แล้วก็ขาย
เกจจิ้ง
ส่งตามร้านตามไปอะไร
อืม
ใช่ก็แค่นั้นเองทีนี้ก็เลยถามว่าตอบคำถามว่าค่ายเพลงยังจำเป็นไหมยังจำเป็น
ไป
อืม
อืม
สำหรับคนที่เขาต้องการและเขาชอบวิธีการที่เขาอยากทำงานแค่สิ่งที่เขาถนัดเท่านั้น
อ่า
ก็โอเค
ถ้าพูดถึงดราม่ายุคนี้แม่งเยอะจริงนะ
อันนี้สคริปต์ปะเนี่ย
ไม่เข้าสคริปต์
ใช่ใช่นี่ไงนี่ไง
เอาชอบชอบชอบ
แบบเนียนๆ
ยุคนี้ดราม่าง่ายเนี่
แบบเนียนๆแบบเนียน
ชอบชอบชอบ
ยเขาเขาบิดคำนิดหน่อยเขาบิดคำนิดหน่อย
ชอบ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 
ๆกูไม่ถามแล้วดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ากดดันดิ
อย่าเพิ่งท้อดิ
อ่ะอย่างพิธีกรหรืออาชีพทุกอาชีพที่ที่มึงเจอมาเนี่ยคือทุกอย่างแม่งต้องระมัดระวังหมด
อ่า
ศิลปินเวลาแต่งเพลงอ่ะต้องระวังไหม
ต้องระวัง
คำเฟิร์มเดี๋ยวนี้
เรื่องคำเรื่องชื่อเรื่องอะไร
ต้องระวังคือไม่ให้พาดพิง
สมัยก่อนประเทืองได้นะใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่ใช่
อ่า
ประเทืองยังได้
ใช่
โอ้ไม่มี
อยู่
ไม่ให้พาดพิง
ทางเดี๋ยวนี้ไม่มีทาง
อืม
เปรียบเปยอะไรก็ต้องระวัง
ยุคนี้ก็จะยากขึ้นอีกอ่ะแล้วในแง่
ก็จะยากขึ้น
เซนซิทีฟ
บวกล่ะการเขียนเพลงเพื่อคำนึงถึงมีเดียอย่างเช่นท่าเต้น TikTok อ่าอะไรเหล่านี้ที่มันจะทำให้เพลงนั้นอ่ะดังมากๆเนี่ยมีผลไหม
คือ ถ้าถามผมนะ
เออ
ไม่ได้ไม่ชอบและไม่ได้ชอบ
อืม อืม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 
TikTok คือผมเป็นคนเฉยๆแต่ผมก็รู้สึกว่า
อืมอืม
วันที่ผมเป็นศิลปินอ่ะ
อืม
ผมก็มีคำถามในใจว่า แล้วทำไมเราทำเพลง
อืม
แล้วเราต้องทำท่าเต้นด้วยวะ
อืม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 
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ TikTok ไม่ดีนะเดี๋ยวคนที่เขาเขาเป็นแฟน
เขาก็อ่า อ่าอ่า
TikTok เขาก็จะชอบในสิ่งนั้นเขาอยากลุกขึ้นมาเต้นเขาอยากมีท่า
อืม
ซึ่งถามผมทำไหมผมก็ทำ
อืม อืม
อ่ะ
แต่ว่าในใจผมอะ
อืม
ผมก็ตั้งคำถามกับตัวเองแล้วทำไมเราทำเพลง
อ่า
แล้วทำไมเราต้องทำท่าเต้นด้วยวะ
อืมอืมอืม
อืม
และถ้าเราไม่ทำท่าเต้นอะนั่นหมายความว่าเพลงจะไม่ดังเหรอวะ
หรือเปล่า
แล้ว
อืม
เออ
แล้วถ้ามันได้คำตอบนั้นจริงๆว่าเออถ้ามึงทำท่าไม่ทำท่าเต้นเพลงมึงจะไม่ดัง
อ่า
เชี่ยน้อยใจชิบหายเลยว่ะ
อ่าอ่าอ่า
แสดงว่าเพลงมันไม่ได้สำคัญ
ความความเป็นศิลปินกูสูงลดถูกลดทอนลงไปอีกแบบ
เหลือท่าเต้นอืมเหลือแค่ท่าเต้นอ่าอ่าอ่า
อ่ะถูกป่ะ ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองให้มองสองมุมว่า บางทีเราก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบมานั่งแบบ เฮ้ยพี่ต้องทำเสิร์ฟตรงนี้ด้วยว่ะ
อืม
พี่ทำเสิร์ฟตรงนั้นด้วยว่ะ
ตามเทรนด์
เออแต่ว่า
อ่า
เราเป็นศิลปินอ่ะเราก็ไม่ เราก็อยากร้องเพลงอ่ะนี่ถูกป่ะ
อืมอืม อืมอืม
เราเราอยากร้องเพลงอ่ะแค่นั้นเอง
วันนี้เข้ม
ดี
เออ
ข้นเลย
ได้สาระ
ดีดี
เข้มข้นกว่าวงการวิทยุเยอะเลย
<laughs> อย่าเปรียบเทียบกันเดี๋ยวมันไม่เหมือนกันคนละวงการ
อ๋อ
เขาไม่กล้าแตะ
อันนั้นเขาไม่กล้าพูด
อ่
ใช่
อ๋
า
พี่ไม่ให้พื้นที่เขาไง
อ
<laughs>
เอ้ยนี่มีคนบอกว่าแต่ผมว่าแต่ละแนวครับจะมีหรือไม่มีก็ได้มึงบางเพลงก็ไม่ควรมีก็มี
อ้าวแค่
เออใช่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 
มึงเชื่อกูเหอะ มึงเชื่อกูเหอะ
ใช่ใช่
มึงเชื่อกูเหอะบางเพลงกูแบบ
มันมาแล้ว
ฮะ
เห็นหลายเพลงอะ
เพลงนี้มันมีท่าเต้นด้วยเหรอวะ
<laughs> ใช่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 
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss